สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะวันนี้มาพบกับผม กับเบอร์เซอร์เกอร์อีกแล้วเลย เบอร์เซอร์เกอร์อีกแล้วฮะเดี๋ยวผมหยิบของก่อน หยิบของเอานี้มาเอาโล่มา รีโลน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้ มาในเมื่อแบบว่าผมลิขิตบันดาลชักพา2 บาทไม่พอ ในเมื่อมันแบบว่าเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหม เลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องเข้าร่วมใช่ไหม อ่ะ เอ้ยกล้วยอยู่ตรงนี้ต้องซื้อฮะไปกันเลยครับ ในเมื่อขวานมันมา wave แรกเราก็เล่นขวานมันนี่แหละอะเล่นขวานไปเลยฮะเมื่อวานนี้ก็มาไม่ได้เล่นมาก็ไม่ได้เล่นวันนี้ก็เล่นขวานไปเลยแล้วโอ้ฝ่ายตรงข้ามตีแรง <laughs> ตีแรงอ่ะตีแรงฮะเราตีบ้างครับตีบ้างเอ้ยเราตียึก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 เราตีไปปุ๊บเอ้ยเราหิวได้ด้วยฮะ หิวไหมหมดแล้วครับ <laughs> แบตเตอรี่เราหมดแล้วหมดแล้วเหรอเราตี เมื่อวานเราเล่นอะไรเล่นน้องหมาไปใช่ไหม เล่นน้องหมาไปฮะก็ สนุกสนุกสนุกน้องหมาไอเนี่ยไอเจ้า อะไรนะคาตานะน้องหมาฮะสนุกนะ สนุกมากครับเวลามันสับแบบพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะเล่นขวานเนี่ย เล่นอะไรดีเอาอะไรที่มันมีความเร็วที่สูงมากๆอะสูงมากๆนะฮะต้องสูงมากๆเลย นึกไม่ออกเลย <laughs> นึกไม่ออกเลย จะเล่นแบบสายรูนเหรอสายรูนไหม สายรูนสาย ที่รู้สายทั่งเนี่ยผมไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ สายทั่งนะฮะมัน เอาจริงๆมันค่อนข้างเกะกะ <laughs> ค่อนข้างเกะกะ จะว่าไงดีมันเกะกะแหละมียูนิคิลี่ฮะหยิบมา ปั๊บแล้วก็มีตาใบไม้ออกมาตาใบไม้ออกมาอันนี้วางตรงไหนได้เอ้ยวางตรงนี้ได้ฮะตาใบไม้มาก็ดีหยิบนี้มาครับ1และ2หยิบนี้มา3ฮะรีโลมีอันนี้ตัดเลือดมาด้วยฮะแล้วก็กล้วย1อันไปกันต่อครับ ยูนิคิลี่มันจะทำให้ขวานเราตีเร็วขึ้นใช่ไหม 1.2 โอ้ยหายไปเกือบจะ1วิ <laughs> เกือบจะ 0.1 วิ เร็วขึ้น 10% นะฮะบวก item เอ้ย item เร็วขึ้น 20% แล้วก็บวก 10% ต่อ item unique นะฮะ unique กันเนี่ย สุ่มแล้วมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 40% เหรอเมื่อกี้ทำไมมันน้อยจัง น้อยเนาะอ่ะ หยิบนี้มาครับหยิบนี้มาแล้วก็ ตาเลือดตาเลือดไปอันนี้ขายไปโอเค ไปกันต่อครับ มาแค่นี้ไปแค่นี้ฮะไฟตรงข้ามมีพลั่วแล้วมีฮังกี้เบดด้วยมีหมู มีหมูฮะเราตีไปก่อนฮะเฮ้ยต่างคนต่างด้วยกันบล็อกแรงนะ 35% นะฮะ 35% ของเราก็ 35 เขาใช้อะไรอ่ะอ๋อตัวนี้โนรัตพีทฮะ โนรัตพีทเขาบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะลด damage ของทั้งคู่ลง 35% เวลา 10 วินาทีนะฮะก็ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ก็ดีนะ Artifact Stone ไม่เอาฮะ ไม่เอาอันนี้ไม่เอารีโลอันนี้เม็ดพิษใหญ่ เอานี้มาธนู ไม่เอารีโลเอานี้มา อันนี้กล้วย กล้วยอีกลูกหนึ่ง ซื้อมาแล้วกันลีโลบลูเบอร์รี่ใช้ไหม ใช้ไหม ผมเอาช่องดีกว่าบลูเบอร์รี่ไม่เอาดีกว่าฮะ ไม่เอาไม่เอา เพราะว่าบลูเบอร์รี่เราไม่ได้ใช้มานานใช่ไหมเกมนี้ ใช้ไหม ใช้ป่ะ เอามาใช้แล้วกันก่อนแล้วกัน อันนี้วางไว้ตรงไหนดีวะตึ๊ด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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ บลูเบอร์รี่วางไว้นี่1 2บลูเบอร์รี่เอามาเร่งความเร็วให้กับกล้วยแล้วกันฮะ ไปกันต่อครับ อย่างน้อยๆมันก็ เร่งความเร็วให้ได้ 10% นะ เนี่ยเหลือ 4.5 4.5 4.5 อาร์ตี้ อุ้ยแล้วเราติดพิษเร็วฮะ ติดพิษ6หน่วยแล้วปิดตาด้วยน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งด้วยโอ้โหติดพิษแล้ว9หน่วย เอาเราตีขึ้นมาฮะ ต่างคนต่างช่วยกัน ตอนนี้ขวานผม damage 14แล้ว 14 12 cri 12% cri 12อาร์ตี้ค่ารักเรามีฮะค่ารักเรามีค่ารักเรามีเราตีหน่อย ตีหน่อยติดพิษแรงอ่ะฝ่ายตรงข้ามเล่นพิษแรงมากเลยครับ ติดพิษแรงแล้วก็มีนี่ไงตาคลีออกมาแล้วหยิบอันนี้ออกมาลีโล มีมีดมี เปลือกหอยมาแล้วนะ เปลือกหอยมาแล้วฮะเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้พิษขายไป แล้วก็แครอทเอามาไหม ไม่เอาครับผมกำลังหาถุงมืออยู่ขวานอีกข้างหนึ่งฮะอยู่ตรงนี้ oil lamp oil lamp แล้วช่องฮะขวาน3บาท3บาทเอาขายนี้ไปฮะซื้อมาเลยแล้วกัน ผมไม่อยากจะรอนะเสียเวลารวมมันนะอันนี้วางไว้ตรงนี้1และ2ฮะแล้วก็ไปกันต่อครับ oil lamp เอามาทำอะไร มันมีค่า heat ฮะแค่นั้นครับไม่มีอะไรมันมีค่า heat แค่นั้นเลยแค่นั้นแล้วเห็นที่ว่ามันตีช้าๆเนี่ยเพราะว่า Time Director นะฮะเนี่ยมันจะเอาไปเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วให้กับของฝ่ายตรงข้ามแรงเกิน พี่จะเล่นแรงไปไหนเนี่ยฮะ หยิบอันนี้มาครับ1 2และ3ฮะโอเคเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เรามีขวานแล้วอ่ะ เราสู้ๆเราสู้ตายฮะมีขวานและขวานเราคลีได้วันนี้ฮะแต่ทีเนี้ยค่ารักเนี่ย <laughs> ค่ารักของเราเนี่ยมันจะโอ้โหเราก็คลีได้พอคลีเราก็แรงอยู่นะ60นะ60ฮะแล้วก็ต้องเป็น Shaman อยู่แล้วปะ ใช่ไหม Shaman Mask ฮะ Shaman Mask หยิบออกมาฮะแล้วก็มี rune ช้างออกมาเลย rune ช้างหยิบอันนี้มาลีโลเอาช่องมาเพิ่มหน่อยฮะช่องมาเพิ่มอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็มี oil lamp อีกหนึ่งกระต่ายด้วยกระต่ายมันก็ oil lamp ดีกว่าฮะเอา oil lamp ออกมาอันนี้วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้วางได้ ปึ๊บ1และ2ฮะเอาขวานวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมฮะ oil lamp วางไว้นี่อันนี้คือของ unique เหมือนกัน ของ unique ช่องมันไปทางไหนเนี่ยทางนี้1และ2ฮะอันนี้ ขายไปเม็ดไอ emerald นี่ผมจะไม่ได้ใช้มันนะฮะไปกันต่อครับ ไม่ได้ใช้มัน แล้วตอนนี้ oil lamp ของเราสามารถที่จะสร้าง heat ได้ 2 หน่วย <laughs> เร็วขึ้นถึง 4% <laughs> เร็วขึ้น 4% นะ เราตีไปก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้เรา cri เท่าไหร่ เฮ้ย 50 แรงอยู่ แรงอยู่ เรา cri มา cri มา ปอกคอหนามไม่เอาฮะ หยิบอันนี้มา 1 อันนี้มา 2 ฮะ reload 1ที มีถุงมือมาแล้วฮะ อันนี้มาแซ่ไม่เอา อันนี้ไม่เอา reload 1ทีผมต้องการช่องฮะ ต้องการช่องนี้ 5 บาท ถุงมือมาแล้ว ถุงมือมาแล้ว ถุงมือมาแล้วจะไปไหน มาแล้วไปไหน ต้องการช่องเพิ่มฮะ อันนี้ก็มา อันนี้เจาะเกราะ อันนี้วางไว้นี้ นี่ขายไป oil lamp ยังวางไม่ได้ครับ ไปกันต่อฮะ
Yeah.
ต้องการช่องจำนวนมากนะครับจำนวนมากๆเลย แล้วตอนนี้ค่า luck เรามีอยู่ 6 หน่วย 6 หน่วยเราสามารถ cri อยู่ 40 กว่าแล้ว ไอ้นี่สร้าง luck ไอ้นี่เอา luck ไปใช้ <laughs> เฮ้ย เราตี มันข้ามได้อยู่ cri 55 เออ 68 เออ โอเค ได้อยู่ฮะ แล้วก็ของที่เราจะใช้ฮะ 15% your healing ทำ damage healing เอานี้มาแล้วกันนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ หยิบนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ซื้อนี้มา reload หนึ่งที หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็อันนี้ไม่เอาไม่เอา ผมต้องการช่องอย่างเดียวเท่านั้นฮะ Lucky Clover 1 อัน ถ้าใช้กับธนูไม่เอาฮะ แล้วอันนี้ 5 บาท 4 บาท ขอบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง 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 อันนี้ไหม หรือเป็นอันนี้ อันนี้ทำให้ตีเร็วขึ้น เอาอันนี้ไม่ได้ เอาอะไรดี ขายนี้ไปฮะ ซื้อนี่มาปั๊บ reload เล่นหนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ 1 ล็อกอันนี้ไว้ 2 ฮะ แล้วก็ขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ
Okay.
มี oil lamp มาเพิ่ม heat นะ ผมไม่ได้มาทำอะไรเลยนะ มาเพิ่ม heat อย่างเดียวฮะ เนี่ย เรา cri ละ cri 50% อ่ะ 50% นะ ไอตัวนี้ก็เอา luck ไปใช้ luck 5 luck 6 luck 7อ่ะ ตีไปก่อนนะฮะ เหตุผลที่ผมไม่ซื้อธนูมาก็เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะแย่ง stamina กันนี่แหละ ทนทนใช้ไปก่อนนะ ทนทนใช้ไป โอเค โอเค แล้วก็อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาเม็ดนี้มาวางไว้ข้างนอกละ วางไว้ข้างนอก 1 เม็ด แล้วก็หยิบช่องมาเพิ่มฮะ เอาคริใส่เข้าไป อันนี้วางไว้นี้ อันนี้ฮิวไฟฮิวไฟแล้วก็นี้ 8 บาท อันนี้วางไว้นี่แล้วกัน อ่ะ โอเค ไอ้พวกนี้เอามาลบ debuff <laughs> เอามาลบ debuff ข้างนอกฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ 1 และ 2 และ 3 และ 1 2 โอเค ไปกันต่อครับ
Yeah.
แล้วก็เดี๋ยวผมต้องหาโล่ใช่ไหม เพราะว่าคุณสมบัติของเจ้า Shaman Mask นะฮะ ในทุกๆรูที่เราใส่ gemstone เข้าไปอ่ะ ไอ้ gem เข้าไปเนี่ย เราจะได้ค่า luck นะฮะ แล้วตอนนี้เราใส่ไปหมด 5 รูนะฮะ ก็คือขวาน 5 แล้วก็ เอ้ย ใส่ไป 6 รูนะฮะ ก็คือขวาน 5 แล้วก็โล่อีก 1 โล่อีก 1 ครับ มันก็เลยได้แค่ 5 ได้ เอ้ย เดี๋ยว ได้มี 2 เม็ดอ่ะ 1 มา 2 มาฮะ reload ชุดเกราะมีไหม ขออีกที่ ซื้ออันนี้มาฮะ แล้วขออีกที่ หมดแล้วครับ หมดแล้ว อันนี้วางตรงไหนได้เนี่ย มันวางได้อยู่นะ มันวางได้แต่ยังไม่วางฮะนี้วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็นี้ออกมา วางเม็ดนี้เข้าไปฮะ แล้วก็อันนี้วางไหนเนี่ย วางไหน วางไปก่อนแล้วกัน วางไปก่อน <laughs> วางไปก่อน ผมก็ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน อันนี้วางตรงนี้ฮะ แล้วไปกันต่อครับ ตอนนี้อยากได้ชุดเกราะแล้ว อยู่ดีผมก็ได้แดงใหญ่มาฮะ แดงใหญ่ แดงใหญ่มา เนี่ยแม่ตีทีบวก5บวก5บวก4เห็นป่ะ ตีทีเท่าไหร่เนี่ย48 40อุ้ย มีเด้งดึงดึงดึงทำไมมันดึงดึงล่ะ นั่นน่ะสิทำไมมันดึงดึงอ่ะ ตี อย่างนี้สิ อย่างน้อยๆเราก็มีอะไรใช้ฮิวตัวเองบ้างแล้วนะฮะ ปั๊บ นกเหยี่ยวมาอีกแล้ว นกเหยี่ยวมาเอาออยแลมมาอีกไหม เอาออยแลมมาวางไว้ตรงนี้ ออยแลมมาไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ reload หนึ่งที มีช่องมาเพิ่มฮะ ดาบใหญ่ก็มา ขออีกทีนึง แล้วก็ นี่2 บาท 2 บาทผมขายนี้ไป 1 2 ซื้อมาลบ debuff ฮะ ซื้อมาลบ debuff อันนี้วางไว้ตรงนี้ หมดยัง หมดแล้ว reload ไปกันต่อครับ ขวานใหญ่ ตอนนี้มีฮิตแล้ว6หน่วย 6 2 12 ฮะ เร็วขึ้น 12% ตอนนี้เรา cri เท่าไหร่ 70 กว่าฮะ เหลืออยู่ 50 60 66 66 เอ้ย เราตีปะเอ้ย เนี่ยมันก็ cri ได้ มันก็สนุกดีออกเขา cri เพราะว่านกเหยี่ยวมันก็ cri นะฮะ critical damage บวก15 critical hit บวก12 นะ บวก2งานก็ 24 เข้าไปแล้วนะฮะ reload ถุงมือมาอีกข้างนึง แล้วก็ช่องอีกหนึ่งช่อง ช่องอีกหนึ่งช่อง ผมต้องการวางถุงมือนะ แต่มันจะไปวางตรงไหนแล้วเนี่ย ผมต้องการช่องเล็กรูน้อยฮะ อันนี้เจาะเกราะครับ ใส่นี้เข้าไป ส่วน stun นี่เดี๋ยวผมล็อกไว้ reload หนึ่งทีมีช่อง มีช่อง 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 อันนี้ขายไป มีกระเทียมกล้วยขายไป ซื้อช่องมา ซื้อช่องมาแล้วก็ขยับขึ้นไปปึ๊บ อ้าว ไม่พอ ไม่พอช่องนี้ไปวางไว้ไหนเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ 1 2 3 โอเค ดาว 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 ดาววางไว้ เอ้ย ไม่ใช่ หยิบผิด ดาววางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถุงมือ เอามาคราฟก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ ที่เหลือหมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ ช้างเนี่ยผมเอามาใส่ช่องธรรมดาก็ได้นะครับ ยิ่งใช่ธรรมดาเนี่ย เราได้แม็กเลือดมาฟรีๆเลยนะครับ 50 หน่วยนะ ไปตรงข้ามมีเกราะอยู่ทั้งหมด 200 เราตีสนเกราะที่ไหน เราตีหน่อย ตีต่อ ตีต่อ 90 อ่ะ ติดเกราะ ติดเกราะ เอาเกราะแตกไปแล้ว เรียบร้อย เนี่ยแม้เม็ดนี้เจาะเกราะได้ฮะ 40% 40% นี้เอามาไหม อยากจะตีแรงอยู่ แต่หยิบอันนี้มาก่อนฮะ หยิบมาก่อนปุ๊บ เอาช้างมาวางไว้ตรงนี้ reload หนึ่งที ขออีกทีหนึ่ง นี่ไงช่องน้อยฮะ อยู่นี่ ช่องน้อย นี่วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ แล้วก็ เม็ดนี้อีกแล้วอ่ะเอามาอีกอ่ะเอามาอีกเอาช้างอุ้ยมันบังหัว <laughs> เราอ่ะ เอาไงดี wave ที่15แล้วเดี๋ยวผมล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึงครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ไปตรงข้ามมีเกราะเยอะจังเลย <laughs> แล้วเราเมื่อไหร่จะมีเกราะกับชาวบ้านชาวเมืองเขาสักทีเนี่ยฮะนี่เรามีของลบ debuff อยู่มีของลบ debuff เราตีคลีไปฮะเจาะเกราะไปเจาะเกราะไปอีกทีหนึ่งเกราะแตกไปแล้วเราตีขออีกทีนึงเน้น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 อย่าเพิ่งยึก อย่าเพิ่งยึกสิครับแล้วก็มีเม็ดพิษเม็ดใหญ่ออกมาไม่เอาฮะมังกรตุ้งแช่มาตอนนี้ก็ไม่เล่นแล้วครับ reroll 1ที2ทีฮะอันนี้ไม่เอาเอานี้มาแล้วชุดเกราะไปไหนหมดล่ะครับ ฮะไอเม็ดนี้ก็ดีนะเม็ดใหญ่ด้วย เม็ดใหญ่ตาเสือวันนี้ไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่าผมไม่มีช่องวางเขาแล้วนะครับ โอเค wave ที่16แล้วผมขอจะเวลาจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ได้อยู่ใช่ไหมไอตัวนี้มันฮิวไหมเนี่ยฮิวปะปึ๊บตอนนี้เราคลี75% อันนี้ฮิววะเนี่ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันก็ไม่ค่อยฮิวเท่าไหร่นะ โอเคมีแต่เม็ดแดงนะฮิวอยู่อะ ระหว่างขวานกับดาบใหญ่ฮะแล้วดาบใหญ่นี่เต็มแล้วอะเราตีแล้วเปิดมาตะบ้าเราตี โหมันแบบมันมียึกมียักษ์กลับมาฝ่ายตรงข้ามมีอะไรหรือเปล่าเขามีมงกุฎนะฮะเขามีมงกุฎเราก็มีฮะ มงกุฎผมรวมไปแล้วนี่ชุดเกราะมาแล้วเวฟที่17โอ้โหกว่าจะมา5ขายนี้ไป1อันนี้ ใช้ไหม อันนี้วางไว้ตรงนี้ขายเม็ดนี้ไป7ขายนี้ไป8ซื้อนี้มาฮะซื้อมาวางไว้เฉยนี่แหละเพราะว่าผมต้องการจะ regen stamina นะฮะเดี๋ยว stamina เราจะไม่พอใช้นะเอานี้วางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ตัดเลือดใส่ไป1 2 3มันเยอะเกินไปเนี่ยอันนี้เม็ดละ 18% อ่ะ18 2 36 36 6 4 6 6 72 72 72อ้าวโอเคใส่6เม็ดมานะ <laughs> ขี้เกียจแล้วอ่ะนั่งคิดเลขอะไรบ้าไปแล้วเราเล่นเกมนะมานั่งเล่นคำนวณคณิตศาสตร์อ่ะนี่วางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่ฮะ เอาวางไว้ตรงนี้กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาเรียงอันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> น้องบังอ่ะน้องมันบังโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ชุดเกราะมา อย่างน้อยๆก็มีอ่ะมีค่ารักอยู่11หน่วยฮะเราตีไปตอนนี้เราพี่เกิน100นะเมื่อกี้101 101เอาเราสับไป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 แล้วเราโอ้โหโดนป้องกันสารพัดเราสับอีกโอเค เปิดอมตะทันด้วยฮะ อมตะทันด้วยอันนี้ ไม่เอาแล้ว หยิบอันนี้มา รูนช้างมาเพิ่มฮะ แล้วก็ไม่เอาอันนี้รีโลไม่เอา ขออีกทีนึงมีตาเลือด เดี๋ยวนะ มีตังอยู่10 บาท 10 บาท 10 บาท มีแวมไพร์ แวมไพร์เพิ่มเลือดนะฮะ หยิบมาแล้วกัน หยิบมา อันนี้4 บาท 4 บาท ผมขายอันนี้ไป เปิบซื้อมา เราจะได้แบบว่า block damage ได้นะ block damage ได้7หน่วยนะครับ7หน่วย 7หน่วยก็ยังดีอ่ะ ก็ยังดี แต่ถ้าสมมติ เราวางเอ้ย มันวางไว้ช่องว่างนี่ ลดการใช้ stamina 10%ใช่ไหมเฮ้ย ของดีนี่หว่า ไปกันต่อครับ wave ที่18แล้วฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นเล่นอากูเลเล่แล้วของเต็มเลย แสดงว่าเป็นกระเป๋ากาชาแน่เลยอาตีไปฮะ ฝ่ายตรงข้ามเกราะ119เอาเราสับไปตอนนี้เปิด battle rage แล้วเราสับบ้าง สับต่อ สับ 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 เอ้ยเอ้ย เปิดอมตะทันไหมไม่ทัน แล้วแพ้ wave สุดท้ายคือ เล่นมาตั้งนานแพ้ wave สุดท้าย โหเซ็งจัด เซ็งเลย อ่ะ ไปกระทืบชาวบ้านดีกว่า <laughs> ไปตรงข้ามฮะ เป็นแส้กุหลาบแส้กุหลาบฮะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย scroll spell scroll คือทำให้ตัวเองโดน debuff อะเพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้ว <laughs> เล่นเมื่อครั้งที่แล้วไปเจอนะเขาบอกว่ามันจะทำให้ตัวเองโดนโจมตีด้วยปิดตานะฮะ แต่จะทำให้อาวุธเราเนี่ย trigger เร็วขึ้น 10%นะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เออ แต่ถ้าสมมุติเล่นกับพวก Unhealing อะผมคิดว่าโอเคนะ ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามฮะ เป็นเต่าสายเต่าโล่โอ้โหมีแต่เกราะกับโล่ มีเกราะกับโล่เกราะมีอยู่สองเอ้ยโล่มีอยู่200กว่า เกือบ300เดี๋ยวเต่าเด้งอีกมันได้มา400-500แน่ๆเราเปิดมาตาเราสับบ้าง สับ สับหุยนี่ battle rage เราหมดแล้วด้วยฮะเอาเราคลีไปคลีไปคลีไปเออ100กว่า แล้วฝ่ายตรงข้ามสร้างโล่ขึ้นมาอีกแล้ว แต่ดีนะที่เรามีห้อยเม็ดฟ้าไว้อะมีห้อยเม็ดฟ้าไว้ นี่แน่ เออ มาขออีกครั้งแล้วกัน <laughs> โอ้เจอสายนี้อีกแล้ว สายลบ buff ฮะ สายลบ buff แล้วมันลบ luck เรานะ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวมันลบ luck เรา เราก็จะ cri น้อยลงฮะ เอาเราตีไปซับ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 เกราะมันไม่แตกทีฮะ แตกแล้ว แตกแล้วเราสับต่อ สับต่อฝ่ายข้ามสร้างเกราะไปนี่เรียบร้อยฮะ มีเกราะมาเท่าไหร่เราไม่ยั่นอยู่แล้วฮะ ดูดิโดดๆเลย โดดๆเลย เออ แล้วทำไมเขาไปเร่งที่กระเทียมล่ะหึทำไมมิสเตอร์สตุกเกอร์ไปเล่นกระเทียม เฮ้ย เฮ้ย ได้เลย เออ แอบเสียดายนะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ไปตรงข้ามเป็นเอคาลิเบอร์ครับ สายไฟ สายไฟ <laughs> เอคาลิเบอร์สายไฟ โดนสับไปฮะ สับ สับ จบสวยๆฮะ เสียดาย wave ที่ 18 แพ้เข้ามา สวยมากๆครับ ตีไปที cri เป็นร้อย โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ